สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็อยู่กับ Death Review นะครับผมกับช่องเดกันแมนเหมือนเดิมนะครับ ก็คลิปที่แล้ว โอ้ขากล้องสั่น ไอ้ขาตั้งโทรศัพท์สั่นนะครับ เมื่อกี้ไม่โดน รีวิวได้ผมได้ทำการรีวิวแวนชุด EB09 เนาะคราวนี้จะเป็นชุด EB10 นะครับผมนี่ ก็เป็นชุดที่มีโกพาลาดินเกรดเนเจอร์และเนโอเนกตานะครับสามชุดนี้ถ้าคุ้นๆก็คือ ชุดที่เป็นตอนแรกจะเป็นของ ใครวะ แก๊งอุลตร้าแรนะครับผมนี่ แต่คราวนี้จะเป็นกลุ่มของเอสกานะครับผม ฮิมิโนเอสกา ซึ่ง ของใหม่ก็เก่งหลายใบนะ เดี๋ยวนะทำไมผมรู้สึกแกะไม่ได้วะ ขออนุญาตแป๊บนะครับ โอ้ไม่ได้ละต้องกรรไกร ทุกทีผมเอานิ้วงัดได้เลยไงแต่รอบนี้ไม่ได้แล้วผมต้องใช้กรรไกรจริงๆละ แค่นี้พอ เราแค่พอเปิดช่องแล้วก็เราก็งัดเองเลย เอ๊ะไอตรงนี้ไม่ต้อง เดี๋ยวตรงนี้หาอีก งัดเอาเลยง่ายกว่า งัดจากแผ่นกระดาษเอา อุ๊ยขาดจนได้ปะโถเอ้ย นี่คือสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับ หนึ่งในสิ่งที่คุณไม่ควรทำโดยเด็ดขาด จริงๆไม่ใช่โดยเด็ดขาดหรอกแต่อย่าหาทำนะผมเหมือนเดิมนะครับ ก็อันนี้แนะนำนะ ถูกด้านปะวะ แกะเวลาแกะสติกเกอร์ผมแกะเสร็จปุ๊บ คุณแปะไปที่ด้านที่เป็นห่อพลาสติกชั้นบนก่อน มันจะได้ไม่เลอะโต๊ะนะครับ อันนี้แนะนำไว้นะ เพราะว่าเผื่อไปแกะกันที่ร้านไง ชิปอันนี้เป็น QR code เหมือนเดิมใช่ไหมใช่ ไม่ใช่คือโป๊แตกนะครับผมอ่ะมาดูหน้ากล่องกันเลย อัศวินแห่งความโกรธเกรี้ยว อากราเวนนะครับไม่ตัวนี้ก็กลับมานะครับผม unit ของโทโนริคุงนะครับมี skill ที่ร้ายกาจนะครับผมแต่ขออนุญาตไปเร็วๆเหมือนเดิมนะครับ แต่ใครเคยดูภาคเก่าตัวนี้เคยโผล่นะครับใน deck ไอจินะครับผม ฟูคาวาเลียดราก้อนนะครับเป็นมังกรที่เก่งกาจมาก อัศวินแห่งความร่วมมืออูเทอร์นะครับ ลองกอลนะครับผมนี่ก็ห้าม ride นะครับ superior ride ไม่การนี้ไม่สามารถ ride ได้ superior ride ก็ทำไม่ได้นะครับ แต่ normal call ได้ปกติ เวทคริสตัลแห่งการต่อต้านคอยรัสนะครับ คาวิงอีเกิลนะครับผม Liberator แห่งคุยเอสการ์ดนะครับผมนี่เป็น Liberator ก็จริงแต่ว่าเป็น Liberator ที่จะเล่นกับเอสการ์ดแทนนะครับผมเอ้ยไม่ใช่เล่นกับอากราเวลแทนอากราเวนนะครับผมไม่ใช่อากราเวลอากราเวนแทนนะครับ อัศวินแห่งความเพียงาน อาริเอลโนนะครับผม Providential Angel นะครับ อัศวินแห่งแสงเรืองแลงกรีนะครับ นักสู้น้อยทรอนนะครับผมนี่ unit นี้ก็ปรากฏในการ์ตูนนะครับ อัศวินแห่งความสามารถกุนฮิลนะครับผม อัศวินแห่งความแข็งแกร่งคูเนดากิอุส แสงเวทแห่งเพชรมอร์ทูเทอุสนะครับผม อีเตอร์ลูแองเจิล อัศวินแห่งความเด็ดเดี่ยวเบส รีพอร็อกแองเจิลนะครับ เป็น PG นะ ผู้สงสารแห่งสายลมฤดูใบไม้ผลินะครับ อันนี้เป็นตัวเริ่มตัวใหม่เลยนะครับผมสำหรับคนที่ไม่ได้เล่นเอเซลนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนเป็นตัวเริ่มตัวนี้ได้นะครับผม หรือใครอยากใช้เป็นเอเซลก็ใครอยากใช้ตัวเริ่มของเอเซลก็ ใช้ไปหลอกเด็กได้ผม แต่แนะนำให้ใช้เป็นตัวนี้นะ เพราะว่า สำหรับคนที่ไม่เล่นเอเซลนะบอกก่อน ก็ใช้เป็นตัวนี้ดีกว่านะผม แถมมี skill Quick Shield ชัดเจน Flame of Victory ฟอนไซออริเออร์ ดันเทกอล อีเซอร์โซเมเลีย trigger แทบจะไม่เปลี่ยนเลยนะครับผม 4 ใบเดิมๆนะครับ ตัวเก่า มหาปราชญ์แห่งเงาทมิฬอิซาเบลนะครับผมนี่มี skill ในการทำให้เสี่ยง skill เสี่ยงทาย กลายเป็น skill ไม่ต้องเสี่ยงทายครับผม skill เกิด2 skill ได้เลยนะครับ นักวิทยาศาสตร์ผู้ห้าวหาญ มาริมาทีนนะครับผม คัตเจอร์กอริล่านะครับ คู่ปรับของแฮมสุเกะแฮมด้งจรวดดินสอ นักวิทยาศาสตร์แห่งแสงทมิฬมาจิลด้านะครับ นี่ตัวนี้โกงมากนะผม ไม่เชิงโกงมากหรอกแต่ก็โกงเหอะ ผู้ปรับของแฮมสุเกะแฮมมูฮิโกะดินสอแดงฟ้า โอ้โห ชื่อตรงตัว มากๆ ผู้จดบันทึกการสังเกตการสเนคิวนะครับผมสเนควินไม่ใช่สเนคิว นักวิจัยแห่งประกายทมิฬเซซิลนะครับผม ศาสตราจารย์ผู้สูงอายุ มากอสมาดานะครับ พนักงานชั่วคราวไดได ชมรมศิลปะ เพลนัวนะครับ Solution Train Rec นะครับผม classmate ของแฮมสุเกะเมื่อกี้มีคู่ต่อสู้แล้ว คราวนี้เป็น classmate นะครับผม Pastel Maker แฮมนะ Scale Toucan นะครับ ไม่เหมือนนกเงือกบ้านเรานะ นกเงือกบ้านเราจะมีหงอนตรงนี้นะครับผม อันนี้คือนกทูแคนนะครับ ไม่ใช่นกเงือก เผื่อใครไม่รู้นะครับไดเซลแรบบิทนะครับผม Protector Parrot บัณฑิตผู้แข็งแกร่งอันทีเอสเป็น Perfect Guard ใบใหม่ Jet Ing Fox นะครับผม เป็นตัวเริ่มตัวใหม่นะครับ ผู้ตรวจสอบมิลการาโกนะครับผม Slip Pangolin Collection จินจิล่า แล้วก็ Dictionary Ghost นะครับ ต่อมาเกตเนโอเนกต้านะครับ อาโบรอสดราก้อนเซฟิลอนนะครับผม ก็แต่ก่อนเคยเป็นสายของภาคเก่าเนาะสายอาโบรอสดราก้อนนะครับ ทหารเสือแห่งดอกโบตันมาติด้านะผม ตัวนี้เคยโผล่ในภาคลีเจียนนะ มันจะมาอีกตัวหนึ่ง มากับอีกตัวหนึ่งนะครับ ฟูสอซอสดราก้อนนะครับผม ฟูสซอสดราก้อนโทษโทษ โอ้ ชื่อน่ากินมาก Maiden of Protea นี่มากับคนนี้ครับ ทหารเสือแห่งดอกโบตันทัวเร่นะครับผม นี่ชื่อออกแนวฝรั่งเศสหน่อยนะ อโบรอสดราก้อนทิมเบอร์นะครับ สายลมแห่งอโบรอสโฮลิเวอร์นะครับผมนี่ก็อยู่กับสายอโบรอสเนาะ สาวน้อยแห่งการศึกษาคุณธรรมเมลูยานะครับ กอริโอซาไน ไพมาเวนดราก้อน ทหารเสือแห่งดอกแอนเทเรียม กัสโนเน่เอกัสโทเน่นะผม กัสโทนี่น่าจะเรียกง่ายกว่าแล้วมันติดปากชื่อนี้นะครับ Maiden of Happy Fawn นะครับผม Surgeon Maunus อโบรอสดราก้อนบลันนะครับผม สาวน้อยแห่งวัชพืชเอนิฟานะครับ แสงโคมแห่งความภักดีโยนาอนิเมโลเมลอนนะครับ เป็น Perfect Guard นะครับตัวนี้อโบรอสดราก้อนราทูนนะครับผมตัวเริ่มตัวใหม่นะครับสำหรับคนอยากเล่นอโบรอส นักสู้เผ็ดร้อนแคปไซซินนะครับผมนี่เผ็ดร้อนแน่นอนนะครับ ทหารเสือแห่งดอกราชินีค่ำคืนดานิเอล จริงๆเขาชื่อแดเนียลนะ จริงอันนี้เรื่องจริงนะผมใครที่เคยดูภาคเก่าจำได้ ผมจำได้ว่ามันชื่อแดเนียลนะครับ Dancing Sunflower แล้วก็ Watering L นะครับ นี่มี Plant Token Plant Token แล้วก็ Plant Token แบบพลังโจมตี10,000นะครับนี่ มันจะมี2เวอร์นะ นี่ตัวนี้คือตัวที่โผล่ในการ์ตูนนะครับ บอกว่าการ์ดใบนี้ นะครับผมขอย้ายใกล้ๆเลยนะครับ การ์ดใบนี้มีไว้แสดงตัวแทน Plant Token ที่ถูกเสริมแข็งแกร่ง ซึ่งถูก call ด้วยวิธีการแบบพิเศษ ไม่สามารถใส่ในกองการ์ดได้ มีความสามารถในการ boost และ intercept ใน boost ได้ intercept ได้แถมตีได้อีก โอ้โห Quick Shield นะผม Force 1เอ้ยนี่ผมสังเกตนะทั้งสองชุดเลย ไม่ให้ Force 2 กับ Protect 2 และ Accel 2 นะครับ แล้วให้ Accel 2 ใบด้วย อ๋อ deck นี้ไม่มี Protect นี่หว่าลืมไป ไอ้กล่องชุดนี้ไม่มี Protect ชึบ อ่ะ เหมือนเดิมนะครับ ใบเดิม มินาโตะยุนกินะ เปิดหลังกล่องปุ๊บ S-Guard Full Art เฮ้ยเท่นะ ชอบสีแบบ Full Art ของ S-Guard มาก ก็ ขอปิดด้วย S-Guard ไปเลยกันเนาะไหนๆก็มีความเท่แล้ว ก็ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเด็กกันแมนนะครับ ก็ ช่วงหลังๆนี้ก็อาจจะรีวิวแค่ ตัว Death Review นะครับผมพวก EB BT อะไรพวกนี้นะครับ ก็อาจจะไม่ได้รีวิว list deck แล้วนะครับผมต้องขออภัยทุกท่านนะครับ ก็ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ เอาไว้แจ้งเตือนเวลาที่เรา ลงคลิปใหม่นะครับผม ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ